แสก็ตับกลับมาแล้วนะว่าเอ้ยทำไมไม่พูดอีกวะ
เออ
อืม
ถ้าไม่มีมูลมันคงไม่พูดเพราะว่า
อ่า
อืม
ผมก็พูดแค่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้พูดอีกเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ก็เลยอยากเตือนสติหลายคนว่า ถ้าพูดจะช็อก
อ่า
อืม
แต่คนอย่างผมอะถ้าได้พูดครั้งหนึ่งมันมีช็อกอยู่แล้วเพราะนานๆทีพูด
อืม
อืม
ครับก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นอยากเตือนสติอะไรคนว่าให้หยุด
อืม
ทำอะไรอยู่ให้หยุดให้มีสตินะอันนี้ไม่หมายถึงใครไปถึงว่าหลายๆคนที่
อืม
พร่ำเพรื่ออยู่อะไรแบบนี้ FC หรืออะไรแล้วแต่หรือ
อืม
อืม
ใครแบบขุด ไม่หมายถึงใครแต่ว่าอยากโพสต์ให้เข้าใจว่า ถ้าเธอไม่หยุดหรือใครไม่หยุด ฉันก็จะหยุดพวกเธอเอง
อืม
อืม
แล้วมันจะได้จบ
เออ
ดอกเดียวก็เลยโอเคพอผมโพสต์แล้วก็ค่อนข้างจะหยุดอยู่นะ
อืมอ่ะอันนี้ขออนุญาตถามหลายคนโยง
เออเพราะหลายคนแล้วมันมีหลายคนจับไปโยง
โยงใคร
กับที่พี่แพรวออกมาโพสต์ว่ามีการต้องซื้อบ้านที่พัทยาคนเดียวแล้วเพราะเราไม่ได้ร่วมซื้อ
เออ
อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าก็เอาตามที่แกสบายใจในพูดถ้าเกิดผมตอบปุ๊บก็เป็นยาวไปอีก
ด้วยแล้ว อืม อืม
อืม
เอาตามที่แกพูดแล้วเอาตามที่แกสบายใจดีกว่าครับ
อืม อืม
อืม
ถือว่าเคลียร์สำหรับประเด็นนี้
ใช่ก็ เอาตามคุณแพรวาสบายใจที่สุด
อืม
อืม
เพราะถ้าเกิดผมมีคำพูดอีกก็จะหาว่าผมมาพูดมาก
อืมอืม
ไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้ ก็ให้ FC คิดเอาเอง
เออ
อย่างในไลน์เมื่อวานนี้ก็เป็นประเด็นอีกสำหรับคำพูดที่แบบ อย่าพูดคำว่าองค์กร บ่อย
บ่อยเออ
เอออย่าใช้คำว่าองค์กร
อย่าใช้คำว่า
มัน
พร่ำเพรื่อ
ก็อาจจะเป็นบาง <coughs> อาจจะบังเอิญหรือเปล่าแต่
องค์กรพร่ำเพรื่อ
เออ
เราก็ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ
เออ ทำไมถึงแบบถ้าเป็นข่าว
อันนี้ก็เป็นข่าวเหรอ
เป็นข่าว
ทำไมเราถึงไม่อยากให้ใช้คำนี้
เพราะว่า เราทำงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ที่ของเราเราสะดวกให้แบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
แล้วเราจะแบบนี้
อืม
อืม
ดีกว่า
อืม
ไม่อยากมาที่ไหน
อืม
อืม
แล้วสำหรับ
งงไหม
<laughs> แล้วสำหรับเรื่องของนักร้องหญิงเราก็ ไม่อยากได้ที่เออเรารู้สึกว่าเราจะต้องเอามาปั้น
ใช่
เราไม่อยากปั้นจาก
อะไรแล้ว
พร้อม
story อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พร้อมจากเป็นพร้อมทำงานเลย
เออ อืม
เออ
เซ็กซี่คือเซ็กซี่เลยเสียคือเสียเลย
อืม
ครับ
อืม
คือจะไม่มานับหนึ่งสองสามใหม่
เพราะ ไม่นับกับใครแล้ว
อืม
ตอนนี้คือต้องมาพร้อมกันแล้วเธอมาเธออยู่เลเวลไหนเธออยู่10โอเคอยู่กับฉัน10ไปด้วยกันเราแค่นั้น
อืม
อ่า
จบ
อืม
ถ้าเธออยู่2โอ้ยฉันเหนื่อยดึงเธอแล้วฉันไปเอาฉันจะเอาคนที่10ดีกว่า
อืม
แบบนี้คอนเซปต์เราในปีนี้
อืม
นะครับ
ทำไมทำไมทำไมเออเออ
มันคือคอนเซปต์หรือความเข็ดจริง
เออเออ
หาเดี๋ยวเราไปถึงได้นะเจ้ากัน
ๆ
อาจจะเป็นทุกๆอย่างอะไร
อ่า
รวมกันมันไม่หมายถึงเคสวันนี้แต่ว่าที่ผ่านมาหลายๆปีก็เป็นแบบนี้หมด
อ่า อืม
อืม
ในเรื่องของตัวผมเอง
อืม
อืม
ถ้าคนจะโยงถึงน้องเพลงก็อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่ามันก็มีหลายเคสที่ผมโดนกระทำไม่ใช่แค่เคสไหนเคสหนึ่งมัน
อืม อืม
คือมันหลายเคสนะฮะ
อืม
อืมอ่ะก็อีกหนึ่งประเด็นล่าสุดเพราะว่ากล้องได้ออกจะได้ออกเพลงก่อน อันนี้มันเหมือนหลายคนก็มองว่ามันเออรัด
และคิว
อ่า
คิว
ขึ้นแท่นเป็นลูกรักเรา
ผมว่า มันมา
เออ
ก็ลูกรักทุกคนนั่นแหละ รักทุกคนแต่ว่า
เออ
จังหวะมันได้
เออ
อืม
เพลงมันได้แล้วเพลงเนี้ยเขาบอกตัวว่าเขาแต่งให้ผมร้องนะ
อ่า
อืม
แต่ผมก็ให้คำมั่นตัวเองว่าคือไม่อยากร้องเพลงแล้วคือไม่อยากทำซิงเกิลแล้วจะเอาพลังของตัวเองเนี่ยไปให้เด็กๆดีกว่าใน
อืม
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 สังกัดเราดีกว่า
อืม
ก็เลยเพลงเนี้ยถ้าเราร้องเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะกระแสน่าจะมาเพราะมันเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตผมมาก
อ่า
ก็เลย เสียสละเพลงตัวเองเนี่ย ให้เขาร้องเลย
อืม
เข้าชีวิตเราในเรื่องไหน
ใช่แล้วมันอายุถามว่าให้ ซีแกมร้องมันก็ไม่ได้แบบนี้
อืม
อืม
ลีโอร้องมันก็ไม่ได้
อืม
ฟังแล้วไอ คนที่ชื่อกล้องของเราเนี่ยมันน่าจะได้สุดแล้วอายุมันก็
น่าจะถ่ายทอดความรู้สึกได้
25 26 แล้วเป็นพี่เราอีก
อืม
อ่า
อืม
นะครับน่าจะเหมาะสมเราก็เลือกเอาเลยเพลงนี้เลย
อืม
ซ้อม3 วันแล้ววันนี้ต้องไปอ่านแล้วนะเนี่ย
อ่า
กำลังจะไปเนี่ยรอไป
อืม
มัน
และ
เข้ากับชีวิตเราในเรื่องไหน ชีวิตเราที่สู้มาหรือเรื่องความรัก
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องต้องรอฟังแล้วแบบโอ้ยร้องไห้แน่นอน
ทุกเรื่อง เอ
เออและนี่เราได้มีการอธิบายบอกน้องๆไหมอย่างน้องบอกน้องคอปเตอร์บอกน้องลีโอไหมว่ามาทำไม
อ
เอาน้องคอปเตอร์เสร็จแล้วนะเพลงทุกคนเสร็จหมดแล้วนะ
เป็นพี่ก้องก่อน
อ่
อ่า
แต่แค่รอแค่นักดนตรีเขาเรียบเรียงนะเสร็จตอนนี้ทุกคนมีเพลงหมดแล้ว
า อ่
อืม
ลีโอซีแกรมหรือว่าชินจาคือทุกคนมีหมดแล้ว
า อืม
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 ตอนนี้เหลือลีโอกับคอปเตอร์
อืม
อืม
ลีโอก็รับเพลงไอ้ช้ำรักน้ำมูล
อืม
คอปเตอร์ก็อะไรหนุมานตะลุยกรุง
อืม
นี่หมดแล้วแค่รอคิวแต่คราวนี้มันต้องเป็นคิว
อืม
เร็วหน่อยเพราะว่า
มันต้องมีเพลงโชว์เพลงร้องด้วยใช่ไหม
มันเข้ากับมันอยู่ในมันเข้ากับตัวเราอ่ะอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้
อ่าอ่า อืม
อืม
ครับ
กลัวไหมว่าถ้าเพลงออกมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดราม่าอีก
ไม่สิ <coughs> ขนาดค่ายอื่นเขาทำมาคล้ายๆเรื่องเราเขายังทำเลย
เออ
เออหรอ
แล้วมีมันมีอยู่นะ
เออ
มันสื่อถึงเราอยู่นะ
หรอ
ใช่เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเป็นการแสดง
เออ
อืม
มันเห็นอยู่มันมีบาง MV อยู่ที่แบบเอาชีวิตผมไปถ่ายทอดแต่มันไม่ทุกอย่างไง
เออ เออ
เออ
แล้วรอดูของผมแล้วมันจะทุกอย่าง
เออเหมือน
เออ
mood การแสดงหน้าเวทีตอนนี้เราเปลี่ยนไปละตอนแรก EP แรกเราก็ยังร้องเพลงเศร้าๆอยู่เห็นล่าสุดคือไปเด้งไปเด้าหน้าเวทีละ
เอิญอายเนี่ยเด้อยามเธอกอดกันกับเขาเนี่ยบอกเต็ม TikTok อยู่ก็เพลงเรามันเราชอบแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ความหมายคือฮอดอายเนี่ยเด้อยามเธอกอดกันกับเขาให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า
อืม เออ
ที่เคยกอดเช้ากอดเย็นเพลงมันร้องมาแต่นานแล้วไม่ใช่หัดร้อง
เออ
มัน
เออ
นี่อยู่นู่นเขาก็ร้องได้เนาะ
ร้องมาหลายปีแล้วแต่ว่าหยิบมา <coughs> ร้องอีกครับ
เออ
อยู่นู่นเขาก็ร้อง
หยิบมาร้องอีกว่า เราจำเนื้อได้ไง
อืม
อืม
นี่เขาได้คอนเทนต์แล้วเขาไม่ทำงาน
อ่ะให้เป็นสุดท้ายคือตรงที่แถลงเมื่อกี้นี้หลายๆคนติดใจตรงที่
เขาสามเดี่ยวเขานั่ง สามเดี่ยวนั่ง ทำงาน
เหมือนเราอยู่กับน้องมานาน5 เดือนละแต่บางคนบอกว่าเหมือนน้องเพลงไม่ค่อยมีสัมมาคารวะในการที่แบบเออพูดขอบคุณ
เออคอมเมนต์มา
อะไรอย่างเงี้ย
<coughs> น้องก็เป็นสไตล์นี้ตลอดมาตลอดนะ
อืม
พูดว่าเป็นสไตล์ของน้อง
อืม
แต่ว่าเวลาอยู่กับเราเขาก็เคารพเราอยู่เขาก็น่ารักอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่น่ารักสำหรับหลายๆคนคือคนเรามันมาน่ารักสำหรับคนนี้
อืม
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 สำหรับคนนี้แต่คนนี้ไม่น่ารักมันแล้วแต่คนจะตัดสินใจ
อืม
อืม
แต่สำหรับเขาสำหรับตัวผมนะเขาก็โอเคอยู่ร้องเพลงอ่ะเขาน่ารัก
อืม
อืม
เขามีสัมมาคารวะอยู่
อืม
อืม
เรายืนยันจากปากเราเอง
เรายืนยันจากปากเราอยู่ว่าเขาเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ
อืม
ค่อนข้างดีแ
อืม
อืม
ต่ด้วยบุคลิกด้วย
อืม
สไตล์ไลฟ์สไตล์ของเขาอาจจะเป็นแบบนั้น
อืม
อ่า แล้วล่าสุดคุณแม่ตอนนี้กลับมาถึงประเทศไทย
กลับมาแล้วยังไม่ตื่นเลยนอนอยู่
อ
อ๋อื
ม
ครับ
อ่
เออ
เพราะคุณแม่ยังปรับเวลาไม่ได้
า อ่าแต่เราก็จะต้อง
อืม
เดี๋ยว
ไปทำงานต่อละ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะน่าจะมาปรากฏตัว
อ่า
อ่า
วันนี้คุณแม่ยังไม่ตื่นเลย
อ่า
เออ
เพราะว่าเวลายังประเทศเขายังเป็นเวลา
เจ็ตแลก
ใช่ยังเป็นดึกอยู่เลยเป็นตี 4 ตี 5เขายังนอนอยู่คุณแม่
อืมอืม อืม
อืม
แล้วได้เจอคุณแม่เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เหรอได้เจอแป๊บๆอยู่เข้าไปก็เข้าไปเจอคุณแม่ในห้องนอนอยู่เมื่อกี้ครับก็เข้าไปสวมไปก่อนนั่นแหละ
อ่า
เออ
ก็เข้าไปกอดคุณแม่ในห้องนอน
อืม
ตอนมาถึงนะฮะก็ขึ้นไปกอดแกก็ตกใจแบบ
เออ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานต่อจาก 20 ล้านจะเป็น50
ใช่ครับ
ล้าน
ขอเป็น100 ล้านก็แล้วกัน
ร้อยล้าน
เวอร์ไปเลยยังไงเขาเล่นอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ต้องเขียนอยู่แล้วทำไมต้องรอให้นักข่าวเขียนพูดเองเลยจ้า
ร้อยล้าน
ไม่ต้องรอ
เออ
ครับผม
อ่ะ
แสดงว่าเออแสดงว่าตอนนี้งานติดต่อ
ฝากหน่อยนะ
ก็แอบมีดราม่าอยู่นะแอบมีดราม่านะข่าวแบบไปคอมเมนต์อะไรที่เขาบอกว่าคอมเมนต์แล้วลืมปิดให้เขาอะไรนะมันมีอยู่นะ
เข้ามาเยอะมากเออ
ไม่รู้
อะไร
นักข่าวไปคอมเมนต์แล้วลืมเปลี่ยน account
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ช่อง
แล้วเป็นประเด็นใหญ่แบบดราม่ามาผมว่าอะไรนั่นนี่นู่นผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้ไปดูผมแสดงอยู่เนาะ
อ่า
เขาบอกว่าคนนี้เท่านั้นแล้วเป็นช่องของนักข่าวเนี่ย
เออช่องนี้
แล้ว ทัวร์ไปลงข่าวช่องนี้แบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เออ
เออ
วันนี้มาหรือเปล่า
นี่ไง
นี่เหรอคนนี้เหรอ เดี๋ยวนะไม่ผมไม่คิดอะไรหรอกผมแค่ขำๆ
เออ
คือคนเรามันมีสีสัน
เออ
แต่ก็แอบขำอยู่ อย่าให้ขำบ่อยนะ
เออ
อย่าให้ขำบ่อยขนาดนั้นโอเคครับมีอะไรอีกไหม
โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ่าย